สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนเนาะ นี่ก็มืดแล้วเนาะ ค่ำแล้ว สิมาเลาะใส่หนูเนี่ย หม่องเก่านี่แหละ ตัวใหญ่ยังบ่ถืกเด้ ถืกแต่ตัวน้อยเนาะ ถืกตัวน้อยไปสองตัวแล้ว มาแต่งบ่วงเนาะพี่น้องเนาะ เหยียบทางมันบ่แล่นเลย เอาทางมันแล่น ทางมันก็เป็นตาแล่น เป็นตาถืกเลย แต่มันบ่มาเนาะ ใส่ถิ่มไว้หม่องเก่าเนี่ย มันมืด ก็เลยก็ย้ายบ่องไปฝั่งพุ้น ตัวนี้ถืกไปมื้อนั้น มื้อที่ 4 ใส่กับผ้าลั่น มาแต่งบ่วง ย้ายบ่องก่อน ย้ายบ่องมาพี้ดีกว่า เปลี่ยนบ่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ถืก มันคือล็อกวะ โอ้ เกาะตะขอ บ่องกับหลังนี่ ไปเช็คเบิ่งกับก่อนเนาะพี่น้อง เช็คเบิ่งบ่วงกับกับ นี่บ่ได้ใส่ ย้ายมานี่ นี่หลัง สองหลัง ครับ ใส่ละ นี่หลังหนึ่ง นี่หลังหนึ่ง ครับ นี่หลังหนึ่ง มันบ่ลั่นเนาะพี่น้องเนาะ กลางคืน มันสิใส่ซ้อนเลย ซ้อนกับอันนั้น ถืกไปกัดครับผม ไม่ไป หลังหมานนะพี่น้อง หลังนี้ถืกมื้อเช้า ไต่พี่น้อง ไต่เถื่อนถามมันเลย เนี่ยบ่เห็น มืด มืดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนั้นฮอยลั่นเมื่อคืนน่ะ บ่อยู่ นี่เหี่ยวใส่เนาะพี่น้องเนาะ ไป มาเบิ่งมาลุ้นนำกัน มื้ออื่นเช้า หลังนั้นก็ย้ายมาพี้ละ มาพี้ก็ถืกมื้อเช้า ย้ายไปพุ้นละ บ่ได้มาใส่ ฮอยถืกมื้อเช้าหลังนี้ นั่น นะครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ มื้อเช้าครับ มาเบิ่งมาตามลุ้นนำกันเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง สวัสดีครับ